สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมโจ๊ะ natee Channel จะมาเล่าประสบการณ์ช่วงก่อนโควิดรอบที่สามที่กำลังจะมาถึงนะครับ ผมลองสังเกตดูนะครับว่าในแต่ละรอบเนี่ยของการระบาดโควิดเนี่ยมันมักจะมาในช่วงที่เป็นเทศกาลหยุดยาวนะครับ เรื่องนี้ผมไม่ได้จะมาบอกว่าจะต้องทำร้านยังไงให้รอดหรือไม่รอด ตอนนี้คือก่อนหน้าที่จะสงกรานต์เนี่ยผมผมคิดมาสักพักแล้วว่ายอดที่ร้านเนี่ยมันคงขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้แล้วทำยังไงให้มันประคองได้แค่นี้ก็พอละ แต่สิ่งที่ผมมองคือผมเปลี่ยนฐานลูกค้าใหม่ ไม่ใช่ว่าผมใช้ร้านกาแฟร้านนี้ในการเปลี่ยนฐานลูกค้า แต่ผมสร้างฐานลูกค้าใหม่ โดยการเอากลุ่มลูกค้าที่ทานพวกกาแฟโบราณ ชาไทยชาเขียวเนี่ย แต่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่โซนนอกของอำเภอนะครับ ที่ผมทำเนี่ยคือชาไทยชาเขียวนมชมพู กาแฟโบราณนะครับทำเป็นหิ้วหิ้วละ สิบสาม ขวด หิ้วละ หนึ่งร้อย บาท สิ่งที่ผมจะมาแชร์วันนี้คือการทำกาแฟโบราณเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ร้านกาแฟเราร่ำรวยมหาศาลอะไร แต่มันอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรามีรายได้เสริมขึ้นมา ผมก็เลยตัดสินใจโอเค งั้นเราลองทำกันดู แล้วก็ขายที่ตลาดซึ่งตลาดเนี่ยจะเป็นตลาดค้าส่ง โดยที่แม่ค้าจากต่างตำบลเนี่ยเขาจะมารับของไปขายข้างนอกนะครับ ลักษณะของตลาดจะเป็นตลาดต่างจังหวัด จริงๆในกรุงเทพก็น่าจะมีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆที่อยู่ตามต่างจังหวัด ผมว่าในแต่ละอำเภอเนี่ยน่าจะมีตลาดขายส่งสินค้าต่างๆ ตลาดเช้ามืดพ่อค้าแม่ค้ามารับของตั้งแต่ตอนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย ตลาดกลุ่มเนี้ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจ เพื่อนๆลองคิดตาม ผมทำวันละ สิบสี่ หิ้ว สิบสี่ หิ้วก็เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติผมทำไม่หยุดเลยอะเดือนหนึ่งอะไม่เอาดีกว่า ยังไงมันก็ต้องหยุดอยู่ละ สมมุติเดือนหนึ่งทำสัก ยี่สิบ วันเงี้ยเท่าไหร่ นี่ฮะ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ทำเป็นเล่นไป สองหมื่นแปดพัน ในส่วนของต้นทุนของแม่ค้าเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหกห้า บาทนะครับ แม่ค้าสามารถเอาไปขายได้ในราคา สิบ บาท สิบสอง บาท สิบห้า บาทก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของเราเนี่ย ต้นทุนเนี่ยผมคิดมาแล้วว่าในส่วนของฝั่งเราต้นทุนคือ สี่จุดห้า บาท นั่นหมายความว่า เจ็ดจุดหกห้า ลบด้วย สี่จุดห้า กำไรที่เราจะได้ต่อขวดคือ สามจุดหนึ่งห้า ตัวเลขกลมๆเลยคือขวดละ สาม บาท ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราขาย สิบสี่ หิ้วเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ขวดเนี่ยกำไรเราจะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราขาย ยี่สิบ วันคูณไปเลย ยี่สิบ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท นะครับ นี่ก็เป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆช่วงโควิดแต่ผมบอกเลยช่วงนี้ซบเซาทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะครับรายได้เล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นมาเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาทผมว่ามันก็โอเคนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางรอดในช่วงโควิดรอบที่สามผมถือว่าผมโชคดีนะครับที่ที่ปรึกษากันในบ้านแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราลองทำกาแฟโบราณขายเป็นหิ้วดีกว่าหนึ่งเลยครับต้นทุนในการทำต่ำปกติเนี่ยเราคิดว่าขายกาแฟข้างถนนพวกกาแฟสดที่สกัดจากโมคาพอร์ตบ้างนู่นนี่นั่นต้นทุนต่ำแล้วใช่ไหมครับอันนี้ต่ำกว่ากาแฟโบราณที่ทำจากรถเข็นวิ่งไปขายตามจุดต่างๆยังลงทุนสูงกว่านะครับผมบอกเลยอันนี้ลงทุนต่ำแค่ไหนหม้อที่บ้านมีแน่นอนแก๊สมีแน่นอนถังเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงแต่เชื่อเถอะว่ามันคุ้มแน่นอนผมจำได้ว่าผมลงทุนครั้งแรกในการทำกาแฟ โบราณชาไทยอะไรพวกนี้ขายส่งตลาดเนี่ยผมไปซื้อถุงกรองชายี่สิบห้าบาทแล้วก็วัสดุเนี่ยห้าร้อยมั้งลงทุนครั้งแรกประมาณห้าร้อยที่เพื่อนจะต้องหาคือตลาดที่จะต้องวางขายสินค้าพวกนี้มันอาจจะต้นทุนต่ำในเรื่องของอุปกรณ์แต่ตลาดที่จะรับซื้อต้องมีด้วยนะครับเซอร์เวย์กันนิดหน่อยหรือตอนเอาไปขายเนี่ยอาจจะมีขวดละรสเลยอ่าชาไทยชาเขียว นมชมพูกาแฟให้ชิมเลยครับเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยบอกเลยนะเข้มข้นหวานมันถูกอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่แนะนำเพื่อนๆหลายๆคนที่ อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยู่บ้านสร้างรายได้ในช่วงโควิดนะครับเรา ยังต้องอยู่กับมันอีกนานนะครับเหมือนเราเจอกันจนชินชาแล้วเราจะดูกันอีกทีว่าหลังสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ยนะครับยอดผู้ติดเชื้อสูงแค่ไหนถามว่าผมกลัวไหมผมก็กลัวครับเพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปางซึ่งก็มีผู้ติดเชื้อขึ้นเรื่อยๆผมก็ยังกลัวๆอยู่ว่าเฮ้ยไทม์ไลน์มันจะมาร้านผมปะวะ คือถ้าสมมุติว่ามันมาจริงๆนี่ผมต้องปิดร้านและกักตัวเลยนะเราต้องทำใจอะถ้าเกิดสมมุติว่าไทม์ไลน์มันเข้ามาที่ร้านเราอย่างเงี้ยสำหรับเพื่อนๆที่กลับมาอยู่บ้านนะครับแล้วอยากสร้างรายได้เสริมนะครับนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับยังไงหาก อี พี นี้เป็นประโยชน์รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ